ออกไปไล่อุ๊งอิ๊งกันไหมครับจากคุณเอส ถ้าออกไปในลักษณะลงถนนโบคิดว่าโบคงยังไม่ค่ะ แต่ว่าโบแสดงความคิดเห็นต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะ เรื่องเรื่องท่านนายกอะนะคะ อืม คือคือโบสนับสนุนให้ลาออกนะคะ แต่ว่าก็ก็ตั้งแต่วันแรกเลยอ่ะก็บอกว่าเออควรลาออก แล้วก็เหตุผลของเราอาจจะไม่ได้ซ้ำกับคนอื่น อืม แต่ว่าเมื่อตัดสินใจอยู่ต่อ แล้วถ้าเกิดว่าเสียงของผู้แทนที่มีอยู่ในสภาเนี่ยยังยังมีมากพอที่จะสนับสนุนนะคะโบก็อ่ะก็รอดูแล้วกันว่าว่ายังไงต่อนะ ส่วนม็อบที่เขาจะไปม็อบกันก็เอ่อเป็นสิทธิ์นะคะ เป็นสิทธิ์ในการแสดงออกตามรัฐธรรมนูญ ก็เอาให้มันอยู่ในความอยู่ในกรอบกฎหมายแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องมีใครเดือดร้อนนะคะ โอ้คุณแพนด้าไม่ได้เจอกันนานมาก
ถามหน่อยสิว่า เอ๊ะ คุณโบบอกว่าอยากให้นายกลาออกทำไมต้องออกอ่ะ เพราะอะไร
ก็ตอนแรกใช่ไหมคะ ก็โบคิดว่าจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันถูกเผยแพร่ออกมา แล้วก็บริบทของไทม์ไลน์ต่างๆเนี่ย รวมถึงสิ่งที่เกิดก่อนหน้านี้ในการจัดการสถานการณ์ไทยกัมพูชาทั้งหมด เราคิดว่านายกไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะ handle สถานการณ์นี้ต่อไปก็แล้วก็คิดว่าด้วย ยุทธศาสตร์ของฮุนเซนที่ attack เข้ามาแบบนี้ มันทำให้ค่อนข้างลำบากที่นายกจะจัดการสถานการณ์นี้ ต่อไปค่ะ ก็คิดว่า คลิปเสียงที่ถูกปล่อยออกมามันทำให้เกิดความเสียหาย ถ้าจะแสดงความรับผิดชอบก็แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกได้
ครับ
แต่ถ้าไม่ลาออกโบก็คิดว่ามันก็เป็นสิทธิ์ที่จะอยู่ต่อเช่นกัน มันก็มีมันก็มีผลทางการเมืองที่ต่างกันไป
อืม ครับ ครับเสียเสียหายทีนี้ทีนี้มาพูดถึงบริบทว่าเสียหายเนี่ย
อืม
คุณโบมองว่าเสียหาย ระดับไหนและเสียหายเนี่ยมีมีความเสียหายจากการฟังคลิปแล้วเนี่ยเสียหายยังไงบ้าง
ก็แรกสุดหนึ่งมันทำให้เป็นการโชว์ว่าผู้นำของเราอ่ะไม่ไม่พร้อมในการเจรจากับคนที่เป็นผู้นำของประเทศอีกประเทศหนึ่งที่มีข้อพิพาทวันนั้นนายกไม่ได้เตรียมข้อต่อรองอะไรไปเลยค่ะก็คือในเนื้อหาของคลิปเนี่ยคือคุณเซนบอกความต้องการตัวเองมาชัดเจนเนาะว่าต้องการให้เปิดด่าน แล้วก็นายกก็บอกว่าเออเปิดก็ได้แต่ว่า ต้องเป็นการแถลงพร้อมกันจะได้ อิงจะได้ไม่โดนคนไทยด่าว่างั้นเถอะก็คืออิงโดนมาเยอะ นะคะไม่อยากจะให้รู้สึกเหมือนเป็นการยอมก็อยากให้แถลงพร้อมกัน นะก็เห็นใจหลานหน่อย
อืมอืม
อิงโดนหนักมาก
อืม
แต่คุณเซนก็ยืนยันกลับมาว่าไม่เพราะว่าอันนี้เป็นปัญหาที่ทหารของคุณสร้างขึ้นมา
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณเปิดเลยแล้วเดี๋ยวภายในห้าชั่วโมงเราจะเปิดตาม
ครับคือ
สนทนานั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วมันสรุปตรงที่ว่านายกก็รับโจทย์มาเลยก็คือโอเค
ครับ
เดี๋ยวจะไปจัดการคุยกับกลาโหมให้
ครับ
จริงตอนนั้นก็คือแทบจะรับปากแล้วแหละแต่นายกก็คงกลัวว่าเดี๋ยวโดนกลาโหมปฏิเสธอะนะก็เลยบอกว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าจะไปทำก็คือจะไปคุยกับกลาโหมให้สภาพมันเหมือนกับผู้นำของเราอะไปรับบรีฟมาจากผู้นำของประเทศที่เป็นคู่กรณีกันอยู่
อืม ครับ
แล้วก็รับโจทย์เข้ามาแล้วก็จะไปปฏิบัติให้ทั้งที่มันมีข้อต่อรองมากมายที่สามารถพูดได้ในจังหวะนั้นแต่ว่านายกไม่ได้เตรียมตัว
อ่า อืม
มันก็เลยแสดงถึงข้อบกพร่อง
เอาเอาเอาอย่างนี้ครับคุณคุณโบทีนี้ฟังฟังฟังผมบ้าง
อืม อ่ะเดี๋ยวโบตอบคำถามยังไม่หมดคุณแพนด้าถามว่าความเสียหายคืออะไร
อืมอืมอืม
ความเสียหายที่ตามมาก็คือ พอวันรุ่งขึ้นฮุนเซนไปประกาศว่าถ้าเรายังไม่เปิดในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะปิดด่านใช่ไหมคะแล้วนายกก็โกรธแล้วก็จนนายกออกมาบอกผู้สื่อข่าวว่าฮุนเซนไม่ professional หลังจากนั้นฮุนเซนก็เลยปล่อยคลิป แล้วมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเนี้ย ต้องมี ระดับที่ย่ำแย่ลงไป อันนี้คือความเสียหายที่เป็นรูปธรรม
ครับคือคืออย่างนี้คุณโบไอไอเรื่องการคุยเนี่ยมันเป็นการคุย private เป็นไม่ได้ไปคุยเป็นทางการเพราะว่าคุยกับฮุนเซนเนาะฮุนเซนถือเป็นผู้มีอำนาจของ ของของทางเขมรนี่แหละ ทีนี้ นายกอิงเนี่ยแกก็เป็นใช้การลักษณะการหว่านล้อม คำว่าหว่านล้อมเนี่ยนายกอิงไม่ได้ยอมนะถ้าถ้าดูดีๆถ้าฟังดีๆนะครับพี่นายดีเนี่ยนายกอิงบอกว่าถ้าจะเปิดต้องเปิดพร้อมกัน นะนี่ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บฟังผมก่อนฟังผมก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอฟังผมก่อนแล้วกันนะครับ
แล้วสุดท้ายพอเขาปฏิเสธนายกก็ยอมไง
คืออย่างนี้นายกอิงบอกว่าถ้าจะเปิดต้องเปิดพร้อมกันนายกอิงมีคำพูดนี้พอมีคำพูดนี้แล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมคุยกับคุณโบ ผมตั้งธงเลยว่าถ้าจะเปิดต้องเปิดพร้อมกันถ้าไม่ทำตามนี้ ไอ้คำที่มันรับบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องเอาไปคุยมันเป็นเพียงคำพูดที่จะต้องเอาไปพิจารณาซึ่งไม่ได้อยู่แล้วเพราะคุณไม่รับเงื่อนไขแล้วว่าไม่เปิดพร้อมกันไง นะครับสิ่งเหล่านี้
ไม่ค่ะคือถ้ามีการเตรียมตัวที่ดีพอเนี่ย จะต้องมีข้อโต้แย้งไปต่อรอง แต่อันนี้มันไม่มี ข้อโต้แย้งไปต่อรองนั้นก็คือว่ามันมีอีกข้อเท็จจริงหนึ่งก็คือที่ปิดด่านต่อเนื่องอยู่เนี่ย เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยเอาอาวุธมาตั้งประชิดชายแดนแล้วก็หันหัวมาทางเรา ถ้านายกมีการเตรียมพร้อมในการเจรจาครั้งนี้ มันก็จะต้องมีข้อนี้ยกขึ้นมาว่าโอเค ถ้างั้นคุณ ละอาวุธตรงนี้ก่อนได้ไหม เพราะว่าเราไม่สบายใจ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีไงคะ เพราะฉะนั้นสภาพโบถึงบอกว่าที่สุดแล้วมันคือการรับโจทย์จาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโบอย่าเพิ่งเพิ่งไปเรื่องอื่น อย่าอย่าไปเพิ่งไปเรื่องอื่นอย่าเพิ่งไปเรื่องอื่นคืออย่างนี้
ไม่ใช่เรื่องอื่นค่ะ อันนี้โบพูดว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเราพูดประเด็นนี้ก่อน
ถ้าการจะถ้าการเจรจาจะมีประสิทธิภาพต้องเตรียมตัวยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าอย่าเพิ่งว่าประสิทธิภาพหรือไม่มีประสิทธิภาพมันไม่ได้ไปคุยเป็นทางการอย่างนี้คุณโบไอการคุยครั้งเนี้ยนะฮะ มันเป็นความทุเรศของฮุนเซนซึ่งฮุนเซนเอาคลิปที่มาคุยกัน
อ่าอันนั้นใช่ อันนั้นโบก็ใช้คำพูดเดียวกัน
ก็ก็นี่ไงก็เดี๋ยวคุณโบฟังผมก่อนมันเป็นความทุเรศของฮุนเซนที่ฮุนเซนเนี่ยเอาการคุยแบบแบบคุยแบบคนสนิทกันยกหูโทรหากันเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาหรือล็อบบี้ก่อนเอาง่ายๆนายกแพทองธารต้องการล็อบบี้ว่าเฮ้ย ไม่อยากให้เกิดความรุนแรงแล้วต้องการเปิดด่านพร้อมกันนะครับสิ่งนี้คือนายกแพทองธารโทรไปคุยกับฮุนเซนก่อนถูกไหมฮะเพราะแกมีความห่วงใยทีนี้เพื่อแกมีความห่วงใยแล้วเนี่ยถามว่าคุณโบจะให้แกไปต่อรองอะไรแกยังไม่ได้ต่อรองแต่แกต้องการเนี่ยสิ่งที่แกต้องการนะต้องการเปิดด่านพร้อมกันคุณโบฟังไม่ออกเหรอ
คุณเซนปฏิเสธปฏิเสธชัดเจน
ก็นั่นไงปฏิเสธแกก็รับคำมาว่าจะเอาไปคุยก่อนก็คือไม่ได้ไงครับ ก็คือแกไม่รับไม่รับคำนายกก็ไม่ได้
พอเขาปฏิเสธชัดเจนถ้าเราเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมว่าข้อต่อรองของเราคืออะไรมันจะคุยต่อได้ค่ะแต่ไม่ใช่การรับโจทย์แล้วก็ถ้าคุณฟังละเอียดท่าทีนายก
ผมผมว่าคุณโบ ฟังไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ใช่แบบว่าแบ่งรับแบ่งสู้นะบอกว่ารับเลยด้วยซ้ำเพียงแต่ตัวเองอ่ะไม่มั่นใจว่าจะคุมหน่วยงานของตัวเองได้หรือเปล่าถึงบอกว่าเอออิงตอนนี้อาจจะยังไม่ กลัวรับปากไปแล้วมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าได้แหละได้แหละ คือ ไปฟังใหม่แล้วกันอ่ะ
เออมันคือการคุณโบเวลาคนคุยแบบมีมีสัมพันธ์ที่ดีมีสัมพันธ์ที่ขอคุยกันได้เหมือนนับถือเป็นผู้ใหญ่นะอะไรเงี้ยเวลาเราจะจะพูดอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้ปฏิเสธแรงๆแต่เราก็คือผมบอกแล้วไงว่ามันไม่ได้คุยกันเป็นทางการแล้วมันเป็นความเลวร้ายของฮุนเซนที่เอามาเปิดซึ่งนายกอิงบอกชัดเจนถ้าคุณโบฟังคำผมดีๆชัดๆนะนายกอิงต้องการให้เปิดด่านพร้อมกันตัวนี้ชัดไหมเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บฮุนเซนปฏิเสธพอปฏิเสธปุ๊บนายกแพทองธารอ๋อเดี๋ยวขอไปคุยก่อนนะขอกลับไปคุยก็คือไม่ได้ไง แค่นี้ฟังไม่ออกอะฮะ
ไม่ค่ะ
ผมไม่เข้าใจเลยทำไมต้อง
ไม่ใช่ไม่ได้ค่ะ คือเขาบอกเลยว่าเดี๋ยวไปคุยกับกลาโหมให้
<laughs> ก็นี่ไง สมมติว่า
บอกว่าเดี๋ยวไปคุยกับกลาโหมให้สมมติว่าคุณคิดว่าไม่ได้จริงๆตอนนั้นต้องบอกว่าโอเคอันนี้มันเป็นความลำบากนิดนึงเดี๋ยวขอกลับไปกลับไปดูข้อมูลให้รอบด้านก่อนหรืออะไรก็ว่าไปแต่นี่บอกจะไปคุยกับกลาโหมให้
สมมุติว่า สมมตินะ สมมตินะคุณโบนะผมขอสมมติหน่อย ผม เออเออผมขอขอสมมติหน่อย
และสุดท้ายก็จบลงว่าต่อไปอยากได้อะไรก็ให้บอกมา
อ่าเดี๋ยวผมสมมติหน่อยอย่างสมมติว่าสมมติว่าคุณโบเนี่ยกับผมเนี่ยคุยกันสนิทกันคุณโบบอกเฮ้ยแพนด้าขอยืมเงินสักร้อยหนึ่งสิร้อยล้านสิ ผมก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นจำนวนเยอะเว้ยแต่สนิทกันนะผมก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกลับไปคุยกับที่บ้านก่อนนะแต่ผมไม่ให้
ไม่ค่ะเคสนี้มันเทียบกันอย่างนั้นไม่ได้
ไม่ใช่ผมกำลังจะบอกว่าเวลาออกอ่ะ
ต้องเทียบว่าสมมุติมันมีข้อพิพาทกันอยู่มันไม่ใช่การยืมเงินไงคะ
ก็ก็ไม่ไม่เขาเขาก็ใช้กรอบว่าเขาเขาโทรคุยด้วยด้วยสายสัมพันธ์ที่เขามองว่าคุยได้
มันมีข้อพิพาทที่ต่างคนต่างมีข้อผิดข้อถูกกันอยู่ นะคุณคุยคุณพูดให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวโบจะได้ไล่เรียงให้ใหม่อ่ะพูดให้จบ
ครับเขามองว่ามันเป็นสิ่งที่เขาคุยกันได้เขามองว่าเอ้ยฮุนเซนเนี่ยเขานายกแพทองธารมองว่าเขาจะคุยได้เขาจะเจรจาได้แบบหลังไมค์แบบ private นะเขาจะคุยได้นะครับแล้วก็มองมองไม่ได้มองว่าจะเป็นแบบทางการอย่างนั้นโทรไปคุยเบื้องต้นนะครับเสร็จแล้วก็ผมก็ยกตัวอย่างให้คุณโบฟังเนี่ยสมมุติว่าคุณโบเนี่ย นะครับมายืมกระตังแพนด้าเนี่ยสักร้อยล้านสมมุตินะครับเออผมก็บอกว่าเฮ้ย คุณโบผมไม่ปฏิเสธทันทีเพราะสนิทกันนะผมไม่ปฏิเสธทันทีแต่ผมบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมขอกลับไปคุยกันที่บ้านก่อนนะว่ามีกระตังหรือเปล่าแต่ในใจผมมารู้แล้วว่าไม่ได้ นะครับเออสมมุติว่าผมบอกว่าเฮ้ยอย่างมากก็ให้ได้ห้าสิบแต่คุณโบบอกขอร้อยผมบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอท่านั้นกลับไปคุยบ้านก่อนก็คือไม่ให้ไม่ตกลงตามนั้นเราก็ไม่ให้ มันก็อย่างนี้ชัดเจนแล้วจะไปตีไปตีไปเรื่อยจะไปตีกรอบไปเรื่อยจะขยายไปเรื่อยผมผมไม่เห็นผมไม่เห็นสมเพราะไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรเลยแล้วมันจะเสียหายก็เพราะคนไทยที่ไปตี
โอ้โห เสียหายหนักมากค่ะ
มั่วไปเรื่อยนี่แหละนะครับผมจะบอกให้
อ่ะคุยจบยังคะ
ครับเอาจบครับพอครับเท่านั้นแหละคุยกันไม่รู้เรื่องหรอก
โอเคจบแล้วเดี๋ยวโบตอบให้นะคะ อ่าดีมากค่ะอันนี้โบไม่ได้กดให้ลงนะคะคุณแพนด้าลงเองซึ่งดีมากเพราะว่าคุณแพนด้านั่งฟังนิ่งๆไม่ได้ คุณแพนด้าบอกว่าเทียบเคียงกับว่าคุณแพนด้ามายืมเงินโบแล้วโบจะตอบยังไงอันนั้นคือถ้าคุณแพนด้าเนี่ยมายืมแบบปัจจุบันทันด่วนโบไม่ได้รู้ตัวล่วงหน้าเลยโบอาจจะตอบไปอย่างนั้นได้ค่ะแต่ถามว่าเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ย มันต่อเนื่องมาเป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว เหตุการณ์มันมีบริบทต่อเนื่องมาเป็นเวลานานแล้ว ดังนั้น เนื้อหาในสิ่งที่จะต้องเตรียมไปเนี่ย มันจะเอามาเทียบว่าเอ้ยเขามายืมเงินแล้วเราต้องตอบปฏิเสธทันทีไม่ได้ค่ะ เพราะว่ารายละเอียดเรื่องนี้มีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องว่าโอเคพื้นที่ตรงไหนอยู่ได้อยู่ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องว่าแล้วตอนนี้ทำไมที่เขาบอกว่าเราเนี่ยปิดด่านทั้งที่เขาลดกำลังแล้วเราก็ต้องมีเหตุผลกลับไปบอกว่าทำไมเราถึงปิด แล้วถ้าจะให้เราเปิดเนี่ยไอ้เหตุผลนั้นเนี่ยคุณก็ต้องรับฟังด้วยถูกไหมแต่ว่านายกไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปเลยไงคะก็เลยไปแบบแบงค์ๆแล้วก็จบด้วยการรับโจทย์ของคุณเซนกลับบ้านมา เพื่อที่จะมาบอกกับกลาโหม ว่าให้ทำตามเพราะคุณเซนขู่มาแล้ว คุณเซนขู่มาแล้วว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำแบบนี้จะหยุดซื้อผลไม้โน่นนี่ ซึ่งอันนี้ในส่วนของเนื้อหานะเป็นข้อบกพร่องที่บอกแค่คร่าวๆนะคะถ้าอยากลงลึกก็ถามมาเพิ่มเติมได้แต่นอกจากนั้นข้อบกพร่องมีอะไรอีกแม้จะบอกว่าเป็นการคุยเรื่อง เป็นการคุยที่เป็นส่วนตัวซึ่งจริงแล้วเรื่องนี้มันเป็นส่วนตัวไม่ได้อยู่แล้วนะมันเป็นเรื่องความมั่นคง สิ่งที่คุยเนี่ยเป็นเรื่องความมั่นคง การคุยต้องมีความรัดกุมและปลอดภัย แต่นายกใช้โทรศัพท์มือถือส่วนตัวโทร ใครก็ดักฟังได้ถูกไหมคะ ใครก็ดักฟังได้อันนี้ผิดโปรโตคอลโปรโตคอลคือระเบียบวิธี ระเบียบวิธีทางการทูตผิดหมดเลยต่อให้เป็นการคุยที่เรียกว่า unofficial หรือว่าไม่เป็นทางการก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่ปลอดภัย ไม่ใช่โทรศัพท์ที่ใครจะดักฟังก็ได้เพราะมันเป็นเรื่องของความมั่นคง อันนี้คุณคิดว่าเรื่องของความมั่นคงนี่เหมือนโทรไปคุยนัดเพื่อนกินข้าวหรืออย่างไร ต่อมาเรื่องอะไรอีกเรื่องล่าม อันนี้ก็เป็นประเด็นหนักมากนะคะ คุยเรื่องคุยกับคู่กรณี แต่ใช้คนของเขาเป็นล่ามให้ แล้วแถมคนของเขาก็ไม่ใช่ล่ามมืออาชีพอีก ดังนั้นจึงมีทั้งการแปลผิดแปลถูกแปลแบบลดโทนและที่สำคัญคือไม่แปล บางประโยคที่สำคัญไม่แปล เช่นประโยคที่ฮุนเซนบอกว่าไม่เจรจาเรื่องนี้เจรจาไม่ได้ก็ไม่แปล อ่ะถ้าอยากรู้รายละเอียดนะคะว่าตรงไหนแปลข้ามตรงไหนไม่แปลตรงไหนแปลผิดนะ ไปอ่านบทความจาก บี บี ซี ไทยเขามีไปสัมภาษณ์นักวิชาการที่เชี่ยวชาญภาษากัมพูชาจากอักษรศาสตร์จุฬาเราก็ลิสต์ให้เป็นข้อๆว่าตรงไหนบ้างที่มันตกหล่นไป ซึ่งความหละหลวมตรงนี้ จริงๆแล้วมันก็คือเข้าข่ายการปฏิบัติหน้าที่มิชอบนั่นแหละ นะมันจึงนำมาซึ่งทั้งความเข้าใจผิดทั้งความเข้าใจแบบขาดตกบกพร่องแล้วนำสู่ความขัดแย้งในวันรุ่งขึ้นก็คือวันที่สิบหก วันที่สิบห้าเนี่ยคุยโทรศัพท์กัน พอเช้าวันที่สิบหกเนื่องจากความตกหล่นในการสื่อสารกันในวันที่สิบห้าเนี่ยเช้าวันที่สิบหกคุณเซนไปประกาศที่วุฒิสภากัมพูชาว่าถ้าไทยไม่เปิดด่านในยี่สิบสี่ชั่วโมงกัมพูชาจะปิดอีกสิบเจ็ดด่าน ซึ่งพอนายกเนี่ยบทสนทนาของนายกกับฮุนเซนมันตกหล่นมันก็เลยทำให้นายกตกใจในการที่ฮุนเซนประกาศแบบนั้นแล้วนายกก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อแล้วก็ตำหนิฮุนเซนว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพเพราะว่าคุยกันหลังไมค์อย่างนึงเสร็จแล้วมาโพสโซเชียลอีกอย่างทั้งที่จริงๆเขาก็ไม่ได้โพสโซเชียลด้วยนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นข้อผิดพลาดก็คือจริงๆเขาไปพูดในปาฐกถาที่วุฒิสภาเลยนะคะ ก็คือเขาทำทุกอย่างอย่างเป็นทางการพอสมควร ไอ้ด้วยความไม่เป็นมืออาชีพของผู้นำเราเนี่ยแหละ ที่มันนำสู่การคุยก็ตกหล่นพอถึงเวลาก็ไปตำหนิเขาด้วยถ้อยคำรุนแรง ทั้งที่เขาก็ได้สื่อสารมาแล้วในการโทรศัพท์ พอไปตำหนิด้วยคำว่าไม่ professional unprofessional ซึ่งจริงแล้วโอเคก็อยากพูดก็พูดได้แต่ว่าผลที่ตามมาก็คือ ทางฝั่งกัมพูชาก็โกรธจัดเราก็เลยปล่อยคลิป ซึ่งอันนี้ฮุนเซนอธิบายเองนะ ว่าเขาส่งไปให้เจ้าหน้าที่ของเขา เจ็ดสิบแปดสิบ คนเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ของเขาก็โกรธที่นายกมาว่าเขาไม่ professional จากการเจรจากันเรื่องนี้ แล้วเจ้าหน้าที่ของเขาก็เลยปล่อยคลิปแรกเก้านาทีก่อนแต่คลิปต่อมาในอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย คลิปเต็มสิบเจ็ดนาทีฮุนเซนปล่อยเองเลย ปล่อยเองใน Facebook ของตัวเองเลยนะคะก็เป็นคลิปเต็มสิบเจ็ดนาทีซึ่งเลยทำให้เราได้ฟังบทสนทนาตั้งแต่ต้นยันจบ ว่าหนึ่งนายกไม่ได้เตรียมตัว ว่าจะเอาข้อต่อรองอะไรไปคุยบ้างนะคะสองก็คือมีความหละหลวมเรื่องการใช้ล่ามสามก็คือท่าทีของการที่คนนึงอยู่เหนือกว่ามากๆและอีกคนนึงถูกข่มนะคะสี่ก็คือบทสรุปของการรับปากว่าโอเครับโจทย์มาเดี๋ยวไปทำให้ และห้าเนี่ยคือสิ่งที่ หลายๆคนรู้สึกเดือดร้อนมากแต่โบไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่นะก็คือประเด็นที่พูดถึงแม่ทัพภาคสองนะว่าเป็นคนฝ่ายตรงข้ามอะไรต่างๆทั้งที่จริงๆเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องพูดแบบนั้นเพราะว่าสามารถจะพูดได้ว่าอ๋อก็เลือดทหารน่ะเลือดทหารเขาก็ต้องมีความรู้สึกพลุ่งพล่านในการรบแบบนี้แหละ อย่าถือสาเลยพูดอย่างนี้ก็พูดได้แต่คุณกลับไปพูดให้ศัตรูรู้สึกว่าอ้าว นายกคุมกองทัพไม่ได้นี่นา ขณะนายกคิดว่าแม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้ามยังเก็บไว้อยู่เลย แปลว่าคุมไม่ได้ละสิ เป็นการเผยจุดอ่อน เพราะฉะนั้น บริบทของทั้งหมดของคลิปเสียงเนี่ยมันเป็นการเผยจุดอ่อนว่านายกไม่มีความพร้อมอย่างไรอะค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เพิ่งเริ่มต้น เราไม่ได้เห็น เพราะคลิป เราไม่ได้เห็นว่านายก ขาดประสิทธิภาพในการบริหารสถานการณ์ ตั้งนานแล้ว เราเห็นกันมาเรื่อยๆ ตัวอย่างเช่นในตอนทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นกัมพูชา นายกไม่เคยตอบแบบคนรู้บริบทเลย ในวันที่ถูกนักข่าวสำนักหนึ่งจี้ถามเรื่อง สองร้อย เมตรอะว่าเขาลุกเข้ามา สองร้อย เมตรแล้วจะทำยังไงนะคะ ถ้าเป็นคนที่รู้เรื่อง ก็จะสามารถอธิบายให้นักข่าวเข้าใจได้ว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะ มันคือพื้นที่พิพาทอยู่อย่างไร แล้วเรามีข้อตกลงอย่างไร แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะพยายามทำให้มันกลับไปที่จุดไหน แทนที่จะปล่อยความเข้าใจผิดเอาไว้ว่ามันเป็นการลุกล้ำดินแดนไทยแบบแล้ว full stop มันสามารถที่จะให้คำอธิบายได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะ เสร็จแล้วเรากำลังจะทำอะไรต่อ แต่ด้วยความที่นายกไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเนี่ย วันนั้นก็เลยตอบนักข่าวไปว่าเคยไปดูหรือยัง เคยไปเห็นของจริงหรือยัง ไปดูหน้างานหรือยัง นี่ไง เดี๋ยวท่านภูมิธรรมจะไปหน้างาน ตอบแบบนี้แล้วมันก็เลยมีวิวาทะเป็นซีนกันในครั้งนั้น อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะ ว่าจะบอกว่า นายกไม่ได้เพิ่งจะไม่รู้เรื่อง หรือว่าเพิ่งจะบกพร่องในเรื่องนี้ บกพร่องมาเรื่อยๆ แล้วเราก็เคยวิจารณ์มาประปราย เช่นเดียวกับทุกๆคนนั่นแหละ แต่เมื่อ ความผิดที่มันใหญ่และเป็นรูปธรรมมากที่สุด คือการไปโทรศัพท์คุยกับผู้นำต่างชาติด้วยเครื่องมือที่ไม่ปลอดภัย โดยการไม่เตรียมล่ามฝั่งตัวเอง แล้วก็ด้วยการไม่เตรียมข้อต่อรองอะไรไปเลยเนี่ย จนมันนำสู่คลิปที่ดูแย่จนกระทั่งเขาเอามาปล่อยเพื่อโจมตีไง อันนี้คือความบกพร่องหรือเปล่า และสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาที่โอ้โหกลายเป็นวิวาทะข้ามชาติเนี่ย มันคือความเสียหายหรือเปล่า ความสัมพันธ์ทางการทูตวันนี้ต่อให้ไม่ได้บอกว่าลดระดับอย่างเป็นทางการ มันก็ถูกลดระดับลงไปแล้ว แล้วโบจะบอกว่า ทุกระดับความสัมพันธ์ทางการทูตที่ลดลงไป คือระดับของความขัดแย้งที่เพิ่มขึ้น แล้วเมื่อความขัดแย้งเพิ่มขึ้นถึงจุดปะทะ เมื่อนั้นทุกอย่างเข้าทางฮุนเซน เพราะฮุนเซนต้องการให้องค์กรระหว่างประเทศเข้ามาแทรกแซง ปะทะเมื่อไหร่ ยู เอ็น แทรกแซงได้ ปะทะเมื่อไหร่ สมัชชาใหญ่สหประชาชาติสามารถมีมติให้ศาลโลกให้ความเห็นทางกฎหมายได้ เมื่อนั้นคือจุดที่ไทยเนี่ยเสียเปรียบที่สุดในเรื่องดินแดนในครั้งนี้นะคะ ดังนั้นตอบคำถามว่าความเสียหายเกิดขึ้นหรือยัง ความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว เพียงแต่ ชาวบ้านทั่วไปอาจจะดูไม่ออก แล้วถ้าคุณเล่นไปบอกว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นหรือยัง เราเสียดินแดนหรือยัง ใช่เรายังไม่เสียดินแดน แต่นั้นไม่เท่ากับเราไม่เสียหาย เมื่อไล่เรียงรายละเอียดจะรู้ว่าความเสียหายมันหนักแล้ว แล้ววันนี้ก็มีความเสียหายที่เป็นรูปธรรมเกิดขึ้น อันสืบเนื่องจากความผิดพลาดในครั้งนี้ ก็คือเมื่อช่วงบ่ายนายกก็ออกมาแถลงใช่ไหมคะ ว่าจะมีการยกมาตรการอะไรต่างๆยังไง โดยอ้างว่าเพื่อจัดการกับแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ แต่ว่ามาตรการเหล่านั้นมันยกไปถึงขั้นหยุดขายน้ำมันตัดไฟ ปิดด่านโน่นนี่ ปิดอะไรอีกหลายอย่างเนี่ย นี่คือมาตรการที่เราใช้ตอบโต้ความทุเรศของฮุนเซนที่ปล่อยคลิป ใช่ฮุนเซนทุเรศที่ปล่อยคลิป เรามีมาตรการอย่างนี้เพื่อเพื่อตอบโต้ศักดิ์ศรีที่สูญเสียไป แต่ถามว่าคนที่เสียประโยชน์คือใคร ก็คือประชาชนที่ทำธุรกิจชายแดนทั้งหมด อย่าบอกว่าการปราบแก๊ง call center ต้องทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดในคราวเดียว ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง คุณต้องทำมาก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้คือการตอบโต้จากการที่ถูกฮุนเซน attack มาด้วยความหละหลวมของตัวเองที่เกิดขึ้น ดังนั้นวันนี้ก็ธุรกิจชายแดนทั้งหมดก็ก็รับกรรมไป เสียหายหรือเปล่า เสียหายค่ะ เสียหาย แต่ว่าโอเค เสียหายแล้วความเสียหายระดับนี้เยอะไหมเยอะ ถามว่าต้องรับผิดชอบระดับไหนก็แล้วแต่นะคะ คนจำนวนมากก็คิดว่าควรจะรับผิดชอบด้วยการลาออก แต่ถ้านายกคิดว่าจะรับผิดชอบด้วยคำว่าขออภัย ก็ก็ตามนั้นค่ะ อันนี้เราเป็นแค่การแสดง <laughs> แสดงความคิดเห็นให้ฟังว่าเรามองเรื่องนี้อย่างไร แล้วก็นายกจะไม่ลาออกก็ก็เป็นสิทธิ์ของนายก จะฟอร์มครม.ใหม่ก็เป็นสิทธิ์ของนายก อย่างที่โบบอกระบบรัฐสภา ถ้าเสียงส่วนใหญ่ในสภายังให้ไปต่อ ส่วนตัวโบก็ตามนั้นค่ะ โบไม่โบไม่ออกไปร่วมลงถนนขับไล่อยู่แล้ว เราพร้อมรอการเลือกตั้งอยู่แล้ว แต่สำหรับประชาชนที่เขาไม่พร้อมจะรอ แล้วเขาอยากจะออกไปแสดงออก อันนั้นก็เป็นสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ ก็ก็ทำให้อยู่ในกรอบของกฎหมายละกัน อ่ะ โบก็มองเรื่องนี้แบบนี้นะคะ โอเค จะอ่านคอมเมนต์ทันไหมเนี่ย เดี๋ยวลองสโครลเล่นๆแล้วกันนะ <laughs> มีคนบอกว่าคุณโบลงสสภูมิใจไทยน่าจะเหมาะนะคะ ก็ถ้าโบอยากจะลงสสโบคงลงมานานละค่ะ แล้วก็ในในทุกๆช่วงเวลาที่โบมีความคิดเห็นทางการเมืองนะคะ ก็จะมีคนมาบอกให้โบลงพรรคโน้นพรรคนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็หลายๆคนก็บอกให้โบลงสสพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็แล้วแต่ค่ะว่าประเด็นไหนจะถูกใจใครไม่ถูกใจใครนะคะแต่โบบอกเลยว่าโบแสดงความคิดเห็นรายประเด็นนะคะความคิดเห็นของโบไม่เคยผูกว่าถ้าเป็นพรรคนี้โบต้องสนับสนุนทุกเรื่องไม่ทุกคนก็เห็นว่าในเรื่องชั้นสิบสี่โบก็ออกมาพูดในเชิงที่เป็นคุณกับคุณทักษิณ แล้ววันนี้โบก็จะพูดแบบนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องงงกับโบค่ะโบเป็นคนแบบนี้แหละโบอาจจะเป็นคนแบบที่คุณไม่เคยเจอแต่มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ